การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เชิญเที่ยวงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ ภายใต้แนวคิด แสนสนุก แสนขัน เบิกบานวิถีไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บูธการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แจกแว่นกันน้ำสำหรับผู้ที่ใส่ผ้าไทยมาเที่ยวงานสงกรานต์
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในจุดแจกแว่นของทททเราไปดูกติกากันดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะได้แว่นนี้มาไป
สวัสดีค่ะ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้เรามีจัดบูธที่สนามหลวงนะคะ วันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพียงคุณใส่ชุดไทย แล้วก็โพสต์ลงใน ไอ จี แฮชแท็กคำว่าสงกรานต์ไทยแลนด์หรือว่า Discover Thainess คุณจะรับไปเลยค่ะ แว่น กันน้ำ มีหลากหลายสีสันด้วยกันนะคะ ร่วมสนุกกันได้ทุกวันเลยนะคะ ที่สนามหลวงค่ะ ขอบคุณค่ะ
Once in a lifetime.